ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สี่ สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงมิลานหนีบโอกาสในการที่จะลดค่าตัวแชมมี่นะ โดยเอซีมิลานเตรียมจะปั้นข้อเสนอในการสลับกองหน้าโดยส่งโนอาโอกาฟอร์ไปให้กับทางด้านของโรม่าพิจารณาเพื่อจะแลกตัวกับแทมมี่อับราฮัมโดยกันนี้ทางด้านของคาบริเอเวเรเดโรสปอร์ตนะฮะสื่ออิตาลีรายงานข่าวเลยนะว่าเอซีมิลานวางแผนที่จะคว้าตัวอับราฮัมมาเสริมแดนหน้าอีกหนึ่งคนแม้ว่าจะได้ตัวอับบราโบโมราตาศูนย์หน้าทีมชาติสเปนมาจากทางด้านของแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ตามทีโดยตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าโรม่าเองนั้นพิจารณาขายทางด้านของฝั่งอับราฮัมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรแต่มิลานหวังลดค่าตัวดังกล่าวลงมาด้วยการนำเสนอโอกาฟอร์อยู่ในข้อตกลงในครั้งนี้ให้กับทางด้านของจาโรรัสซี่รับไปพิจารณา ซึ่งงานนี้เปาโรฟอนเซกาเทรนเนอร์คนใหม่ของมิลานเชื่อมั่นได้เลยนะว่าอับราฮัมนั้นจะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับการท้าชิงตำแหน่งในแดนหน้ากับทางด้านของโมราตาและก็พร้อมที่จะปล่อยส่วนเกินโอกาฟอร์ปีกทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ออกไปทั้งนี้ทางด้านของอับราฮัมมีฤดูกาลแรกที่ดีนะฮะกับทางด้านของฝั่งโรม่าโดยยิงไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ประตูจากทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด เกมในทุกรายการแต่ว่าเกิดฟอร์มตกในช่วงซีซั่นถัดมาและก็ตามด้วยปัญหาบาดเจ็บครั้งใหญ่ทำให้พลาดลงเล่นไปหลายเดือนและฤดูกาลที่ผ่านมาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรก็แมนยูก็เคยสนใจนะฮะแทมมี่อับราฮัมโอกาสมาแล้วไม่ซื้อเอาไว้ประเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงนิวคาสเซิลหวังจะปาดทุกทีมได้ตัวเกฮีเสริมเซนเตอร์อีกหนึ่งตัวโดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังคงดำเนินการเพื่อจะคว้าตัวสมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษหลังหวังจะบรรลุข้อตกลงกับคริสตัลพาเลซให้จนได้ในครั้งนี้ โดยทางด้านของเดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่านิวคาสเซิลหวังจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเกฮีมาเสริมทัพตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กโดยตอนนี้ยังดำเนินการเจรจากับทางด้านของฝั่ง คริสตัลพาเลซอย่างต่อเนื่องซึ่งอันนี้นิวคาสเซิลเองก็ทราบดีว่ามีหลายสโมสรให้ความสนใจเกฮีในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของแมนยูกับลิเวอร์พูล ที่กำลังมองหาประกันหลังตัวใหม่เช่นกันคาดการณ์กันว่าคริสตัลพาเลซตั้งค่าตัวกองหลังไว้สิบรายนี้เอาไว้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์โดยเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลมองเห็นนะฮะความบกพร่องในแนวรับจากเกมอุ่นเครื่องของปรีซันที่ผ่านมาหลังจากที่ต้องเสียสเวนบอตมันกับทางด้านของจามาล ลาเซลสองเซนเตอร์แบ็กที่บาดเจ็บพักยาวจนถึงช่วงปลายปีนี้แม้มีการเซ็นสัญญากับทางด้านของบรอยเครีมาแล้วหนึ่งคนแต่ก็ยังไม่เพียงพอในครั้งนี้หรอกนะส่วนด้านฟุตบอลอินไซเดอร์คาดการณ์กันว่าคริสตัลพาเลซนั้นต้องการค่าตัวของเกฮี ก้อนหลักนะฮะต้องเริ่มที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์บวกกับการเสริมที่อาจจะทำให้ค่าตัวสูงไปถึง หกสิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวก็เป็นได้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเทนฮากเซ็งทีมเจอนักเตะบาดเจ็บระนาวเลยนะโดยอีริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเจอเรื่องปวดหัวอีกแล้วเมื่อมีทีมนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมในเกมอุ่นเครื่องที่แพ้ลิเวอร์พูลไปศูนย์ต่อสามโดยปีศาจแดงเจอกับข่าวร้ายมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งบรัสซุสฮอยรุนและก็เบรนี่โยโรสองนักเตะที่ถูกมองว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงบาดเจ็บและก็จะช่วยช่วยทีมในฤดูกาลล่าสุดนั้นทีมยังคงต้องมาเสียวิลฟริชกองหลังดาวรุ่งที่เจ็บเพิ่มเติมอีกในเกมกับหงแดงในขณะที่จอห์นนี่อีแวนกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟที่ถูกเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่งนั้นก็มีปัญหาอีกโดยเทนฮากพูดถึงเรื่องนักเตะเจ็บเพิ่มเติมบอกว่าเราต้องรอดูกันอีกครั้งว่าจะเป็นเช่นไงกับการประเมินของวิลฟริชมันเป็นอาการบาดเจ็บจากการปะทะในครั้งนี้ แต่ถ้าเรายังคงมีการเปลี่ยนตัวช่วงพักครึ่งจอห์นนี่อีแวนเพราะว่าเขาคงมีอาการป่วยส่วนในรายของวิกเตอร์ ลินเดเลิฟเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าใช่แล้วเราเจอกับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมแต่เราต้องดูกันอีกครั้งว่ามันร้ายแรงแค่ไหนในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้เหนื่อยหน่อยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมองในแง่บวกนะแมนยูชี้โยโร่เจ็บเป็นเรื่องดีช่วยเพิ่มเวลาปรับตัวอีกครั้งซึ่งแมนยูเองมองโลกในแง่ดีหลังเบรนี่โยโร่บาดเจ็บนะฮะถือว่าเป็นการช่วยเพิ่มเวลาปรับตัวในทีมซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมามองในทิศทางที่เป็นบวกบอกว่าการที่เบรนี่โยโร่กองหลังคนใหม่ของทีมต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาสามเดือนนั้นว่าถือเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้ให้เขาเนี่ยปรับตัวกับสภาพแวดล้อมภายในสโมสร อย่างไรก็ตามดีที่ผ่านทางด้านของโยโรถูกทีมปีศาจแดงคว้าตัวมาในมูลค่า ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์แต่เขากลับโชคร้ายในเกมอุ่นเครื่องทำให้ได้รับอาการบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าหักในช่วงครึ่งแรกของเกมที่พ่ายกับด้านของอาร์เซนอลไป หนึ่งต่อสอง ที่ลอสแองเจลิสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและต้องพักรักษาตัวจนถึงปลายเดือนตุลาคมอย่างไรก็ตามนะผมแม้ว่าทางด้านของทีมปีศาจแดงจะได้รับผลกระทบอาการบาดเจ็บในครั้งนี้แต่แหล่งข่าวของสโมสรมองว่าการพักรักษาตัวของโยโรเนี่ยเป็นโอกาสให้เขานั้นได้ปรับตัวเข้ากับชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์และก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ภายใต้สโมสรในครั้งนี้กันอีกด้วยขณะที่ทางด้านของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์เด็ดก็ถูกถามถึงการขาดหายไปของโยโร เขาได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าใช่แล้วผมกำลังรอคำถามนี้อยู่เลยแต่ว่าเรื่องแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลโดยเฉพาะการอย่างยิ่งนะฮะกับฟุตบอลระดับสูงเมื่อคุณย้ายเข้ามาคุณอาจจะต้องไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงนะผู้เล่นทุกคนต้องเจอกับเรื่องพวกนี้และก็ใช่แล้วอาการบาดเจ็บเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้แต่ว่าแน่นอนว่าเราต้องพร้อมฐานะที่เป็นสโมสรและก็ฐานะทีมเพื่อจะรับมือกับเรื่องนี้และนักเตะก็รับมือกับความผิดหวังในครั้งนี้ได้ดีเป็นอย่างมากพวกเขาโยโรและก็รัสซุสฮอยรุนเองมีทัศนคติเชิงบวกเป็นอย่างมากพวกเขากำลังเข้าสู่กระบวนการในการฟื้นตัวแล้วและพวกเขาจะกลับมาในครั้งนี้อีกทั้งเรานั้นยังมีแผนสำหรับผู้เล่นสำหรับฤดูกาลใหม่และก็จะยึดมั่นตามแผนเดิมของเราโดยแผนการของเรานั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะได้อยู่ต่อในครั้งนี้หรือไม่เรามีแผนที่จะดำเนินการตามแผนนี้ตามที่เรามีในใจดังนั้นเราจะดำเนินการต่อไปในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเปเรล่าเชื่อย้ายออกจากทางแมนยูนั้นเป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าดีที่สุดแล้วโดยการที่ทางด้านของฝั่งอันเดรสเปเรล่านะฮะกองกลางชาวบราซิเลียนเชื่อได้เลยนะว่าเขาเนี่ยตัดสินใจถูกต้องแล้วที่เลือกอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเล่นที่กับทางด้านของฟูแลมโดยผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าดีที่สุดเลยนะที่ผมเคยทำให้ชีวิตโดยการย้ายมาในชีวิตนี่แหละที่นี่แหละครับและก็ได้ลงสนามให้กับทำให้ทีมเนี่ยมีความสุขกับฟุตบอลของผมได้กลับมาติดทีมชาติร่วมกับนักเตะชั้นยอดอีกครั้งสนุกกับฟุตบอลของผมในพรีเมียร์ลีกและนี่คือการตัดสินใจที่เรียกว่าที่สุดของผมแล้ว โดยช่วงที่ผมเนี่ยอยู่ที่นั่นที่แมนยูนั้นผมมีความสุขกับการที่ได้อยู่สโมสรยิ่งใหญ่แต่ผมเองนั้นไม่ได้เสียใจที่ย้ายมาเราเองนั้นเหมือนเตะหลายคนที่อยู่ในสถานะเดียวกับผมมีความต้องการที่จะแสดงให้เห็นและว่าสโมสรคิดผิดไม่ให้เรานั้นลงสนามด้วยการที่ทุกคนคอยช่วยเหลือผมตอนที่อยู่ฟูแลมผมมีซีซั่นที่สุดยอดเป็นอย่างมากการเริ่มต้นด้วยซีซั่นใหม่และการเสียนักเตะสำคัญนั้นนั่นคืออเล็กซานเดอร์มิสโตวิชเราต้องค้นหาแนวทางที่เราต้องเล่นโดยที่ไม่มีเขาในเดือนมกราคมโรดริโก มูนิชย้ายเข้ามา ยิงประตูได้มากมายทำให้ชีวิตของผมนั้นยิ่งง่ายขึ้นเปเรร่าใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ปีที่โอลด์แทฟฟอร์ดหลังย้ายมาจากด้านของฝั่งอะคาเดมี่ พี เอส วี ไอโอเฟนในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ว่าเมื่อก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เขาต้องดิ้นรนหาโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอโดยเปเรร่าเนี่ยถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับด้านของกรานาดา บาเลนเชีย วาราชิโอ ฟลาเมโก เมื่อกลับมาจากด้านของบราซิล เปเรร่าก็เลือกย้ายออกจากด้านของแมนยูเป็นการถาวรในครั้งนี้จากนั้นทางฝั่งเปเรร่าเองก็เข้าร่วมทีมฟูแลมซึ่งตอนนี้เขาลงไปเล่นไปแล้วมากถึง แปดสิบสอง นัดตลอด สอง ช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาและก็ยังได้ถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่อย่างประจำในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้เหนื่อยหน่อยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ